ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆอยู่นี้ดีจริงๆนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้รับคัดเลือกได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณขาของแผ่นดินนะครับของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในปีนี้ครับขอแสดงความยินดีโดยวันนี้เรามาพูดถึงรางวัลนี้ครับโดยได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านพงศักดิ์นุยเจริญครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านพ่อครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับและก็แสดงความ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีอีกครั้งหนึ่งที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก่อนอื่นให้ท่านพ่อได้เล่าก่อนครับว่ารางวัลนี้มีความเป็นมาพันธุ์ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ รางวัลขาของแผ่นดินนี้นะครับเป็นการดำเนินงานของ
ครับ
สำนักนายกนะครับสำนักสำนักนายกรัฐมนตรีรวมกับ
ครับ
คณะกรรมการเอกลักษณ์แห่งชาตินะครับ
อืม
โดยที่ให้หน่วยงาน ให้บุคคลให้โครงการต่างๆทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระ กระทรวงทบวงกรมได้ก็ได้ เป็นหน่วยงานของเอกชนก็ได้
ครับ
ค่ะ
เป็นนิติบุคคลหรือเป็นบุคคลก็ได้ เพราะนั้นเนี่ยในการคัดเลือก หน่วยงาน องค์กรโครงการหรือบุคคล
ครับ
ที่จะได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็น หน่วยงานหรือว่าบุคคลหรือโครงการขาของแผ่นดินเนี่ย
อืม
จึงเป็นการคัดเลือก ทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
อืม
มีหน่วยงานที่เข้ารวมเนี่ย ประมาณ ครั้งแรกๆเนี่ยประมาณ แปดเก้าพันแห่ง
โอ
อืม
นะครั้บนะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการคัดเลือกนี่ยาวนานมาก
อืม
เมื่ออาชีวะสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้รับการเสนอชื่อ ให้เป็นหน่วยงานขาของแผ่นดินเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีหกสี่
โอเคด้าน
ค่ะ
ครับ
การศึกษาไหมมีบินด้านไหมครับ
ด้าน เป็นด่านเป็นด่านครับมีทั้งหมดเก้าด่าน
ครับอ่า อ่า
ของอาชีวะสุราษฎร์เนี่ยได้รับด่านศาสนาและวัฒนธรรม
อืม
นะครับก็ใช้เวลาในการติดตามประเมินผลเนี่ยประมาณสองปี เราเพิ่งได้ประกาศได้รับประกาศและแจ้งว่าได้รับ การประกาศเกียรติคุณให้เป็นหน่วยงานขาของแผ่นดินเนี่ยนะครับเมื่อปีหกหก
ครับ
ค่ะ
ตั้งที่ ได้การได้รับการเสนอชื่อมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสี่สองปีเลยนะครับ
ค่ะ
สองปีในการกำกับติดตามเ
อืม
อืม
พราะว่า คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยจะติดตามอย่างเข้มข้นนะครับ
อืม
อืม
ในปีที่อาชีวะสุราษฎร์ได้รับรางวัลเนี่ย มีหน่วยงานบุคคลและก็โครงการต่างๆ ที่ผ่านการประเมินของคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยเพียงหกสิบแห่ง
ค่ะ
แล้วก็มีสถานเป็นสถาบันการศึกษาเป็นครั้งแรกของของประเทศที่มีสถาบันการศึกษา
อืม
ได้
อืม
อืม
รับการพิจารณาเพื่อการ
ครับ
การติดตามหรือการประเมินให้เป็นหน่วยงานขาของแผ่นดินอยู่สองสถานศึกษา
อืม
คือ อาชีวะก็มีวิทยาลัยอาชีวะสุราษฎร์ธานีแ
ครับ
ค่ะ
ห่งเดียว แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็เป็นของของ ขั้นพื้นฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนพีไม้วิทยา
อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่มีการคัดเลือกกันมา
อืม
ที่มีสถาบันการศึกษาได้รับรางวัลนี้
อ๋อรางวัลนี้นะ
ครับ
อืม
ครับอ่า
ครับผมเพราะนั้น
เมื่อที่ท่านบอกอืมหน่วยแรกของประเทศ
ครับ หน่วยแรกของประเทศครับ
รู้สึกผันพรื้มาคะได้รับรางวัลนี้มาคะพ่อ
เอ่อรู้สึกผันผือ ในส่วนตัวนี้ ผมคิดว่ารางวัลเนี่ยมันเป็น ปลายทาง ของ ของการทำงาน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงระหว่างทางเนี่ยผมว่า มันน่าภาคภูมิใจมากว่า
อืม
ว่ารางวัล
ค่ะ
อืม
เพราะว่า ระหว่างทางที่จะทำให้เกิดผลเนี่ย มันไม่ได้ว่าทำอะไรถึงเกิดผลทันทีนะครับเพราะว่ารางวัลของ
อืม
เอ่อขาของแผ่นดินเนี่ย
ครับ
ต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานให้เกิดผลเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าปีเขาถึงจะรับพิจารณานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามา รู้สึกผันผือมั้ง ก็มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
อืม
มีความภาคภูมิใจในส่วนของความเป็น วิทยาลัยอาชีวะสุราษฎร์
อืม
ซึ่งมีการสืบทอดความดีกันมาเป็นช่วงเป็นรุ่นผ่านมาจากรุ่นพี่มารุ่นน้อง จนกระทั่งว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมจังหวัดสุราษฎร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ภูมิใจในความเป็นสุราษฎร์
ค่ะ
เพราะการที่เราได้รับคัดเลือกเนี่ยเพราะว่าเราได้นำ ความเป็นสุราษฎร์มานำเสนอแล้วก็มาแสดง
ค่ะ
ให้ ให้คนทั้งประเทศเห็น แล้วก็ให้คนทั่วโลกเห็นแล้วก็ มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่พวกเราทำ
อ่า
ค่ะ
ผมเอาละครับสาขาที่เราได้นี่ก็คือศาสนาและวัฒนธรรมนะพ้นงานกันบ้างที่ส่งไปนี่มีอะไรบ้างครับ
อืม ค่ะ
ผลงานเนี่ยผม แบ่งเป็นสามกลุ่มนะ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของการเผยแผ่ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
อืม
เราใช้วิธีการนำเสนอ จุดเด่นที่เป็นศาสนาศิลปะวัฒนธรรมของของไทยเนี่ยนะครับ ด้านจิตรกรรมและก็ศิลปกรรมและก็
อืม
ประติมากรรมเนี่ยครับ
ค่ะ
อืมนี่มันที่เราเห็นในภาพนี้นะ
ผ่าน ใช่ครับผ่าน
นี่นี่คือด้านหนึ่งด้านแรก
ผ่านกระบวนการแข่งขัน
อืม
ด้านต่างๆเช่นการแข่งขันแกะหิมะ
ค่ะ
อืม
ที่ ฮาบินประเทศจีน
จีน
อืม
อันนี้ก็คือเราเป็นการเผยแผ่ศาสนาศิลปวัฒนธรรมโดยใช้จิตรกรรมกับประติมากรรม
อืม อืม
ผ่านการแข่งขันเพื่อให้ชาวโลกเห็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่รางวัลจากการแกะ
อืม อืม
แต่ว่าศิลปะที่ได้ที่เกิดจากการแกะ
อืม
ที่เด็กทำ นั่นคือตัวที่บ่งบอกถึงความเป็นมา ความเป็นชนชาติความเป็นรัฐชาติของเราว่า
อืม อืม
เรานั้นมีประวัติศาสตร์มาเป็นแบบไหน ที่ไปแสดงให้ชาวโลกเขาเห็น
อืม ค่ะ
เขาก็เกิดความชื่นชมนี่นี่คือส่วนหนึ่งของ ของการเผยแผ่ศาสนาศิลป์กลุ่มที่สองคือกลุ่มของการอนุรักษ์ ศาสนาศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งเราก็มีการอนุรักษ์เช่นการอนุรักษ์ผ้าไทย
อืม
การแต่งกายอนุรักษ์ของความเป็นไทยเช่น ใช้คำว่าพูดเพราะไหว้
อืม
ค่ะ
สวย
อืม
อืม
ครับ พูดเพราะยิ้มหงายไหว้สวย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณลักษณะของคนไทย
นี่ข้อนี้ก็เห็นชัดเจนเช่นว่าน้องๆที่นี่ใช่พระพระ
อืม
ใช่
ปะเตะนะครับอ่า
ใช่ครับอันนี้ก็คือกลุ่มของการ กลุ่มของการอนุรักษ์ด้านศาสนาศิลป
ครับ
ค่ะ
วัฒนธรรมซึ่งคนไทยเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็มีเสน่ห์เราไม่ต้องลงทุนเลย
อืม
แค่แค่พูดเพราะ
ครับ
ยิ้มหงาย
อืม
ค่ะ
ไหว้สวยขอบคุณขอโทษ อันนี้ผมมาเป็นคุณลักษณะของคนไทยที่เรากำลังเผยแผ่ให้เขาเห็นนะครับกลุ่มที่สามก็คือการ
อืม ค่ะ
ต่อยอดและก็เพิ่มมูลค่า อันนี้ผม ทำ ทำในลักษณะของการนำประวัติศาสตร์และก็วิถีชีวิตของคนสุราษฎร์ มาต่อยอด ให้มันขายได้
อืม
เช่นการที่คุณครูนักเรียนนักศึกษา ออกแบบถาปลาวาฬอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เห็นชัด ถาปลาวาฬนี่ก็เป็นผลงานของ
อืม ของอาชีวะ
ของอาชีวะเหมือนกัน
อื
อืม
ม
เริ่มตั้งแต่ออกแบบจัดแบบแล้วถึงก็ไปโรงล่อแล้วก็ต้องมาทำเป็นถาปลาวาฬอันนี้อันนี้เห็นชัดเจน
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของการศึกษาประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็มาทำเป็นงานศิลปะที่สร้างแหล่งท่องเที่ยวไม่ เช่นการสร้างศิลปะในชุมชนเมือง
ครับ
ในเขตตลาดตลาดหลัง
ด้านหลัง
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็นำวิถีชีวิต
ค่ะ
ของของของคนในบาง
อืม
เช่นทำพันมีความมีความสัมพันธ์กับลูกจากต้นจาก
อืม
ค่ะ
ก็มาทำเป็นผ้ามัดยอมแล้วก็ให้ชายซี่ลูกจากแล้วก็เอาไปค่าย
มันยอมสิลูกจากอืม ครับ
อืม
แล้วก็มีการศึกษาในเชิงของประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดสุราษฎร์จาก จากศิลปกรรม แล้วก็จิตรกรรมประติมากรรมที่มีอยู่เช่นวัดพระธาตุ
อืม
ค่ะ
ครับ
ศาลหลักเมือง
อืม
แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือดอกบัวพุธ แล้วก็พระพระโพธิสัตว์
ค่ะ
อืม
อาวากิโลกิเตศวน
ครับ
เอามาแล้วถึงก็มาศึกษาเอาแบบทอดลายแล้วมาเขียนเป็น เขียนเป็นลายศรีวิชัยซึ่ง
อืม
อืม
สุราษฎร์เราเป็นศูนย์กลางของศรีวิชัยในสมัยหนึ่งนะครับแล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ค่ะ
อืม
ๆ
อืม
นะครับ
เช่นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าลายสีคราม
ซี่โครง
ครับแล้วก็จานรองแก้วตอนนี้จานรองแก้วนี่ไปค่ายประเทศจีนนะครับ
อืม
อื ม
โดยเด็กเนี่ยทำตลาดไปค่ายที่จีน
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการต่อยอด
อืม
ครับ
ก็ไล่ๆผลงานที่เราเห็นเป็นรูปธรรมของ
อ่า
ใช่
น้องๆอาชีวะนะคะ
ใช่ครับ
ที่นี่ค่ะประกาศรางวัลเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผอคะเราจะไปรับรางวัลกันในช่วงไหนไปรับแค่ไหนแล้วก็รับจากใครคะผอ
อืม
เอ่ออันนี้ต้องนำเรียนก่อนนะครับว่าเราได้รับแจ้งมาเราได้รับรางวัล แต่รางวัลนี้จริงๆท่านนายกเป็นเป็นคนมอบ
อืม
อืม
ตอนนี้เรามีนายกรักษาการ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ไปรับช่วงไหนหรือว่าจะไปรับ
อืม
อืม
กับนายกไหม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งผมก็ดีใจหมดนะครับจะรับกับนายกไหมหรือนายกเก่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทางทาง
อืม
คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติก็แค่แจ้งมาแล้วก็ข้อรายละเอียดเพื่อที่จะไปทำ เป็นทำเป็นกิจกรรมแสดงให้กับ
ค่ะ
อืม
ให้กับประธานที่จะมอบซึ่งเป็นตัวนายกแน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับท่านกับความสำเร็จที่ได้ในครั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจที่จะส่งผลต่อบุคลากรก็ดีนักศึกษาก็ดีของมหาวิทยาลัยเป็นพืชของวิทยาลัยเป็นพืชบ้างครับ
คือจริงๆ ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่า เป็นหน้าที่หลัก ไม่ว่าเป็น วิทยาลัยอาชีวศึกษาหรือว่าเป็นสถาบันการศึกษาไหนก็แล้วแต่ หน้าที่หลักของสถาบันการศึกษาทุกสถาบันเนี่ยก็มีหน้าที่ในการที่จะ อนุรักษ์รักษาส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมถึงเป็นรางวัลของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย รางวัลแม้ว่ามันจะเป็นความภาคภูมิใจ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด แต่ทั้งหมดก็คือว่า ต้องพยายามทำให้ทุกคนไม่ใช่เฉพาะในสถานศึกษา รวมถึงนอกสถานศึกษารอบๆข้างเครือข่ายต่างๆได้มีจิตสำนึกและก็เห็นความสำคัญรวมกันว่า ไอ้สิ่งที่ วิไลทำเนี่ย มันก็เกิด สร้างความเข้มแข็ง และก็ความภาคภูมิใจในความความเป็นไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่วิไลอาชีวศึกษาทำกันมาเป็นเวลา นานหลายปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการอนุรักษ์หรือการพัฒนาต่อยอด อันนี้ผมต้องขอบคุณคุณครูของผมถึงเป็นบุคลากรของวิไล
ครับ
ขอบคุณนักเรียนนักศึกษาทั้งศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ชุมชนเครือข่ายที่เป็นภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อน ในในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาเป็นวัดเป็นผา หรือในงานศิลปวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมวัฒนธรรมจังหวัด หรือชุมชนเครือข่ายที่เป็นกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มที่เป็นกลุ่มชุมชนในในในชุมชนเมือง
ค่ะ
ที่รวมกันรวมกันทำผมว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้เป็นจุดเล็กๆผมคิดว่าเป็นจุดเล็กๆที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้คนอื่นรับรู้แล้วก็เข้าใจว่า สิ่งพวกเราทำเนี่ยคืออะไร คือบางครั้งเนี่ยสิ่งที่วิไลทำเนี่ย ทำไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามีมีคนชอบหมดนะ
ครับ
ค่ะ
บางทีก็มีคนไม่ชอบก็มี เช่นการออกแบบลายเสื้อผ้า บางคนก็บอกว่ามันไอ้นี่ลายจริงลายไม่จริงอะไรแบบนี้นะครับนะมันก็ไอ้นี่ประวัติศาสตร์จริงไหมประวัติศาสตร์ไม่จริงพอตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าจังหวัดสุราษฎร์อยู่สองลาย
ครับ
คือลายซี่พุนพิน
ครับ
กำลังออกแบบเป็นลายเสื้อผ้าของประจำอำเภอพุนพิน แล้วก็พยายามจะทำให้เป็นลายของจังหวัดสุราษฎร์ก็คือลายซี่คราม ซึ่งไปรวมกับกลุ่มทอผ้าบ้านทันยิ่ง
ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยบางคนก็บอกว่าลายนี้มันจริงไม่จริงมันเท็จ
<laughs> เออครับ
อืม
มันมาบรรพรือได้ปะเนี่ย
นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
อะไรครับแต่ว่าในที่สุดเลยนี่คือความสำเร็จที่เห็นกันชัดหนึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับนำไปสู่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ต้องขอแสดงความยินดีกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งเออต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอวันนี้ให้เกียรติรายการให้กับทางรายการนะครับเวลาน้อยที่ได้นะครับท่านผอครับขอบคุณมากครับท่านผอครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมขอประชาสัมพันธ์คิดไม่ได้ว่า
ครับ ได้ครับได้ครับนิดนึงครับ
ค่ะค่ะเชิญ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับคือวันที่เจ็ดสิงหาจะมีการแข่งขันด้านอาหารไทย
ครับ
ซึ่งอาชีวะสุราษฎร์จะจัดขึ้นแล้วก็คัดเลือกเด็ก ทั่วประเทศนะครับ ไปฝึกงานที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาหนึ่งเดือน
ค่ะ
ก็เชิญเชิญพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์เยี่ยมชมการแข่งขันเหมือนเชฟกระทะเหล็กเลยครับ
อืม อืมครับเจ็ด
ค่ะ
วันเจ็ดสิงหาครับผมขอบพระคุณ
สิงห้านะครับ อ่ามีโอกาสจะเชิญท่านพ่อมาอีกครั้งนะครับวันนี้เสียได้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เวลาน้อยครับขอบคุณท่านพ่อพงศักดิ์หนุ่ยเจริญครับผู้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับกับรางวัลดีๆพันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ